ส่วนตัวเนี่ยผมก็ ดูแลเรื่องเรื่อง เรียกว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนอยู่แล้วนะครับเรื่องการใช้พลังงานผมเรียนเลยนะฮะตั้งแต่เด็กๆแล้ว ออกจากห้องนะฮะของตัวเองเนี่ยปิดไฟทุกครั้งนะครับลองมาเช็คที่ออฟฟิศได้นะฮะพอออกจากห้องผมเนี่ยไฟที่ออฟฟิศเนี่ยปิดเลยผมปิดด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เวลา แอร์ที่ผมใช้ที่บ้านเนี่ยไม่ใช่ยี่สิบห้าองศานะฮะยี่สิบหกองศาสี่ ที่ออฟฟิศก็ยี่สิบหกองศาสี่เช่นเดียวกันทำมานานแล้วครับนะครับก็ต้องช่วยกันน้ำเนี่ยเวลาแปรงฟันก็ อันนี้ร่วมกันนะฮะเพราะน้ำสุดท้ายก็ใช้พลังงานอยู่ดีนะครับ น้ำเนี่ยแปรงฟันก็ใช้แต่พอดีนะฮะไม่ไม่เคยเปิดทิ้งเอาไว้นะครับเป็นอย่างนั้น อาบน้ำสระผมแชมพูก็พอดีพอดีไม่ใช่เยอะจนเกินไป เยอะเกินไปก็ต้องใช้น้ำเยอะนะก็ต้องเสียพลังงานในการผลิตน้ำอะไรต่างๆต่อไป ก็ก็ต้องดูแลอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ถ้าขับรถเอง ก็ก็ไม่เร่งเครื่องมากนะฮะก็คือคือมีจังหวะในการขับที่ดีอันนี้จะมีส่วนช่วยลดพลังงานได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ